H1 สองจุดห้า Deluxe คันนี้ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะคะ ราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ป้ายแดงขายอยู่ที่ประมาณล้านหกเกือบล้านเจ็ดเลยนะคะสำหรับคันนี้ทำรายละเอียดต่างๆ เก็บรายละเอียดต่างๆ เรียบร้อยแล้วด้วย เป็นรถพร้อมใช้งานเลยเลี้ยงราคาดีด้วยนะคะสนใจคันนี้รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก็บพาชมรอบคันกันเลย ให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าแน่นอน สนใจติดต่อกันด่วนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะสำหรับใครหารถตู้ใช้งานอยู่ วันนี้มีรถตู้พรีเมียมมานำเสนอนะคะ ราคาดีด้วยนะคะคันนี้เก็บรายละเอียดทุกอย่างพร้อมขับกลับบ้านด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น H1 นะคะรุ่น สองจุดห้า Deluxe นะคะ ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน กิโลนะคะคันนี้นะคะเขาก็มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดด้วย แล้วข้างในบอกได้เลยว่าพรีเมียมมากๆนะคะ ใครหารถใช้งานไม่ว่าจะใช้ในครอบครัว หรือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ใช้ในเรื่องอื่นๆนะคะ ก็สามารถมาดูคันนี้ได้เลยนะคะ ได้ราคาดีด้วยแล้วรถคันนี้พร้อมขับเลยนะคะ เพราะว่าเก็บรายละเอียดต่างๆ แล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คในเรื่องของยาง แล้วก็ในเรื่องของตัวเบาะทำความสะอาดใหม่เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจคันนี้มาดูคลิปนี้ได้เลยได้รถรถตู้นะคะ เป็นรถตู้พรีเมียม แล้วประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งด้วยนะคะ ส่วนส่วนคันนี้นะคะ เรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะคะ ด้านหน้าของตัวรถไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมด ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมเลยนะคะ แล้วด้านหน้าไม่มีร่องรอยการถูกชนด้วย เป็นโครงสร้างเดิม ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แล้วก็ไม่มีร่องรอยบุ๋มๆนะคะ ก็คือได้เป็นรถเดิมทั้งหมดนะคะ แล้วกระจกรถทุกบานยังเป็นของ H1 Hyundai อยู่นะคะ นี่โลโก้ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ กระจกมองข้างก็มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวให้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ความเดิมของรถคันนี้นะคะ ให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าแน่นอน ส่วนตัวล้อนะคะคันนี้เจ้าของเดิมเขาติดแม็กมาแม็กสีดำนะคะ แล้วยางก็เช็ครายละเอียดเรียบร้อยนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานสุดๆ ไม่มีร่องรอยตัดต่อใดๆนะคะ มาดูในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ ไปดูพร้อมกันเลย โอ้โห กว้างขวาง บอกได้เลยนะว่าคันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวได้คันหนึ่งเลยนะคะสำหรับ H1 คันนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ แผงข้างประตูเขาก็จะออกเป็นสีเบจนะคะ แล้วรถเป็นสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งเอามาแบบตัดตัดแบบแต่งดีมากนะคะ คือแต่งแต่งดีมากน่าใช้เลยนะคะ ชุดลำโพงที่วางแก้วมีให้พร้อมนะคะ ด้านในติดพรมกระดุมเรียบร้อยสีน้ำตาลนี่นะคะ สิ่งที่ชอบคือแบบนี้แหละ คือเป็นรถพรีเมียมจริงๆนะคะ คันนี้ด้านหน้าของตัวรถคอนโซลหน้ากว้างขวางนะคะ แล้วก็จะมีเล่นลายไม้นะคะ ให้ความพรีเมียมมากๆ หน้าจอมีให้พร้อมเครื่องเสียงดีมากนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นรถครอบครัวได้อีกคันหนึ่งเลย ดูด้านในเบาะสวยๆ เบาะเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะคะ ขัดเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ ใครสนใจสำหรับราคา สี่แสน หก สี่แสนแปดหมื่น นะคะ ขออภัยด้วย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับรถตู้ H1 คันนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆ นี่ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ เป็นรถใช้งานอเนกประสงค์ได้เลยนะ ใครหาอยู่มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เบาะด้านในกว้างขวางได้เป็นสีเบจนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมขับเลยนะคะ หลังคาสวยๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกเจิมใดๆ หน้าจอตรงนี้ก็มีให้พร้อมนี่นะคะ มีหน้าจอให้พร้อมเลย ใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับตัวนี้นี่ เปิดเพลงดูการ์ตูนนี่ ได้เลยนะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะสำหรับใครหลายหลายคนหาอยู่นะคะ ราคาดีด้วยนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นี่ให้ความพรีเมียมติดพรมกระดุมมาเรียบร้อยนะคะ สีน้ำตาลด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นานๆจะมีเข้ามานะคะสำหรับ H1 นะคะ วันนี้ก็มีเข้ามาจอดที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เรียบร้อยนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยนะคะ H1 คันนี้ด้านหลังไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้านหลังได้เซ็นเซอร์หลังมาสี่จุดเลย เดี๋ยวเก็บเปิดฝากระโปรงด้านหลังให้ดู เขาจะเป็นระบบแบบ ไฟฟ้านี่นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายความพรีเมียม แล้วที่สำคัญนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนหกเท่านั้น เป็นรถปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะคะ เป็นรถครอบครัวได้เลย น่าใช้จริงๆคันนี้ เพราะว่าหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะ นานๆจะมีเข้ามานะใครหาอยู่นะคะ เกณฑ์แนะนำเลย นี่ความคุ้มค่าของเขานะคะ เบาะสวยๆ ใหม่ๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการทำอะไรแบบ เป็นรถโครงสร้างเดิมนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ อยู่ครบๆแบบนี้ให้ดูรายละเอียดชัดๆเลยนะคะ ใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ติดต่อเก๋ได้เลยนะ มาดูรถได้ที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ รถจอดอยู่ที่นี่นะคะ เป็นรถที่น่าใช้พร้อมใช้งานจริงๆนะคะสำหรับรถตู้พรีเมียมคันนี้นะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ใช้งานกันสบายๆเลยไม่ปวดขานะคะ เวลาออกต่างจังหวัดนะคะ มาดูส่วนของฝั่งคนขับนะคะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหน้าจอมีให้นะคะ แล้วก็ออปชันต่างๆให้มาเยอะเลยนะคะ ใครหาอยู่มาดูรถได้นะคะ คันนี้ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้ แต่ถ้าแนะนำนะคะ ลูกค้าซื้อสดขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ คันนี้นะคะรถปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะคะ อยากจัดไฟแนนซ์คันนี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะ ป้ายแดงขายอยู่ที่ประมาณล้านหกเกือบล้านเจ็ดนะคะ แต่วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยกับรถตู้พรีเมียมคันนี้นะคะ สนใจติดต่อเก๋ด่วนได้เลยนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้สภาพเดิมไปใช้งานคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วคันนี้นะคะก็มีลูกค้าสนใจหลายท่านนะคะ แต่ตอนนี้ยังว่างอยู่รีบติดต่อเก๋ด่วนมาได้เลยนะคะ แล้วของเพชรยนต์นะคะ มีวารันตีหลังการขายให้นะคะ มีวารันตีหลังการขายให้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเราซื้อรถอย่างสบายใจแน่นอนนะคะ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ ไม่มีเรื่องของ รถไม่ดีแน่นอนนะคะ เราก็จะคัดแต่รถเกรด A มาให้ลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลยสำหรับคันนี้ H หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe นะคะ รถปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจรีบติดต่อเกด่วนมาได้เลยนะคะวันนี้เกต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกแน่นอนจะมารีวิวรถตู้ รถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ